โลกของสัตว์นั้นเต็มไปด้วยสายพันธุ์ที่น่ารัก แต่ก็มีสัตว์บางชนิดที่สร้างความผูกพันและแสดงความอ่อนโยนต่อมนุษย์ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ การสำรวจชุดสิ่งมีชีวิตต่อไปนี้ คือการบันทึก สัตว์ที่ขึ้นชื่อว่ามีความเป็นมิตรกับมนุษย์มากที่สุดในโลก ตัวที่ 1 ม้า ม้าเป็นสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ที่มีความผูกพันกับมนุษย์มาอย่างยาวนานมากกว่า 5,000 ปี พวกมันถูกใช้ในการเดินทาง การเกษตรและสงคราม ก่อนจะกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงและสัตว์กีฬาในปัจจุบัน ม้าเป็นสัตว์สังคมที่มีความฉลาดสูง และมีความสามารถในการจดจำผู้ดูแลได้ พวกมันสามารถเข้าใจภาษาท่าทางและน้ำเสียงของมนุษย์ได้ แต่ถึงแม้ว่าม้าจะมีความเป็นมิตร แต่การเข้าถึงพวกมันต้องอาศัยความเข้าใจและความไว้วางใจที่ต้องใช้เวลาสร้างขึ้น เนื่องจากหมาเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณของการระแวดระวังสูง แต่ด้วยความอ่อนโยนและความซื่อสัตย์ของหมาทำให้พวกมันยังคงเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีที่สุดของมนุษย์ และเป็นสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์สำคัญหลายเรื่องอีกด้วย ตัวที่ 2 สล็อต ตัวสล็อตจัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เคลื่อนไหวช้าที่สุดในโลก พวกมันใช้ชีวิตเกือบทั้งหมดอยู่บนต้นไม้ในป่าฝน และมีชื่อเสียงในด้านรูปลักษณ์ที่ดูเหมือนยิ้มอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าสล็อตจะดูเชื่องและน่ากอด แต่โดยพื้นฐานแล้ว พวกมันเป็นสัตว์ป่าที่ไม่ชอบการถูกรบกวน แต่กลับแสดงความเป็นมิตรในรูปแบบที่น่าสนใจเมื่อเผชิญหน้ากับมนุษย์ สล็อตมีพฤติกรรมที่ไม่ก้าวร้าว ไม่แสดงท่าทีต่อต้านหรือตื่นตระหนกเมื่อถูกจับหรือเข้าใกล้ ต่างจากสัตว์ป่าชนิดอื่น ๆ นักวิจัยพบว่าสล็อตบางตัวที่ได้รับการช่วยเหลือและเลี้ยงดูโดยมนุษย์ จะแสดงความผูกพันและเชื่อฟังผู้ดูแลได้ ซึ่งความเชื่องตามธรรมชาติประกอบกับท่าทีที่นิ่งสงบทำให้พวกมันกลายเป็นสัตว์ที่ถูกมองว่าเป็นมิตร และน่าเอ็นดูอย่างยิ่ง ตัวที่ 3 แพนด้าแดง แพนด้าแดงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก ที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนต้นไม้ในแถบเอเชียตะวันออก พวกมันมีลักษณะโดดเด่น คือขนสีน้ำตาลแดงสดใส และหางที่เป็นพุ่มยาว แม้ว่าแพนด้าแดงจะเป็นสัตว์ป่าที่ขี้อายและชอบอยู่สันโดษ แต่พวกมันมีความอยากรู้อยากเห็นสูงมาก โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้ดูแล หรือมนุษย์ในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ แพนด้าแดงในกรงเลี้ยงมักแสดงความเชื่อง และมีการตอบสนองที่ดีต่อการดูแล โดยมีการโต้ตอบที่น่ารัก เช่น การยืนสองขา การชูแขน หรือการใช้หางเป็นเครื่องมือในการทรงตัว ด้วยรูปลักษณ์ที่น่ารักและท่าทางที่อ่อนโยนทำให้แพนด้าแดงเป็นที่รักของผู้คนทั่วโลก และถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่มีความเป็นมิตรสูง แม้ว่าโดยธรรมชาติ พวกมันจะไม่ได้เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์โดยตรงก็ตาม ตัวที่ 4 นกแก้วคาคาโป นกแก้วคาคาโปเป็นนกแก้วที่หนักที่สุดในโลก และเป็นนกแก้วชนิดเดียวที่บินไม่ได้ พวกมันเป็นสัตว์ที่พบได้เฉพาะในประเทศนิวซีแลนด์ และจัดเป็นสัตว์หายากใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง นกแก้วชนิดนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของพฤติกรรมที่เป็นมิตร และอยากรู้อยากเห็นเป็นพิเศษ นกแก้วคาคาโปมีนิสัยไม่กลัวมนุษย์เลยแม้แต่น้อย เนื่องจากในอดีตไม่มีนักล่าที่เป็นภัยคุกคามบนพื้นดิน การที่พวกมันไม่มีสัญชาตญาณความหวาดระแวง จึงทำให้พวกมันมีความใกล้ชิดกับมนุษย์ได้ง่าย มีกรณีที่โด่งดังมากมายที่นกแก้วคาคาโป พยายามเข้าไปปฏิสัมพันธ์กับนักวิจัยและผู้ดูแล โดยการปีนป่ายบนร่างกาย หรือการแสดงท่าทางที่น่ารักเพื่อดึงดูดความสนใจ ความเชื่องและท่าทีที่อ่อนโยนต่อผู้ดูแลที่พยายามฟื้นฟูประชากรของพวกมันทำให้คาคาโปได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนกแก้วที่มีความเป็นมิตร และน่าทึ่งที่สุดในโลก ตัวที่ 5 อัลปาก้า อัลปาก้าเป็นสัตว์ที่อยู่ในตระกูลอูฐขนาดเล็ก และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับลามะ พวกมันถูกเลี้ยงมานานหลายพันปี ในแถบเทือกเขาแอนดีส เพื่อใช้ประโยชน์จากขนที่นุ่มฟู อัลปาก้าขึ้นชื่อในเรื่องของนิสัยที่สงบเสงี่ยม อ่อนโยน และขี้สงสัย พวกมันไม่ค่อยแสดงความก้าวร้าวต่อมนุษย์ และมักถูกใช้เป็นสัตว์เลี้ยงในหลายประเทศ พวกมันมีความสามารถในการสร้างความผูกพันกับผู้ดูแลได้อย่างรวดเร็ว อัลปาก้าจะจดจำใบหน้าและน้ำเสียงของมนุษย์ที่พวกมันไว้วางใจ และจะเข้ามาปฏิสัมพันธ์ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ด้วยบุคลิกที่นุ่มนวลและรูปลักษณ์ที่น่ารักทำให้พวกมันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงและสัตว์ฟาร์มที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทั่วโลก เพราะพวกมันสามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างมีความสุข และไม่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากนัก ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของสัตว์ที่พร้อมเป็นเพื่อนกับผู้คน ตัวที่ 6 คาปิบาร่า คาปิบาร่าคือสัตว์ฟันแทะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้ และเป็นที่รู้จักในวงกว้างจากฉายาที่ว่า ราชาแห่งความเป็นมิตรในอาณาจักรสัตว์ คาปิบาร่ามีชื่อเสียงโด่งดังจากพฤติกรรมที่ไม่ก้าวร้าวเลยแม้แต่น้อย พวกมันสามารถอยู่ร่วมกับสัตว์ชนิดอื่น ๆ ได้อย่างสันติ ไม่ว่าจะเป็นนก เต่า ลิง หรือแม้แต่จระเข้ ความสงบเสงี่ยมนี้ขยายมาถึงการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ด้วย คาปิบาร่าที่ถูกเลี้ยงในศูนย์ดูแล หรือสวนสัตว์ มักจะแสดงความเชื่องอย่างมาก และยินดีที่จะให้มนุษย์สัมผัสหรือลูบหัว เนื่องจากพวกมันไม่แสดงความหวาดกลัวหรือความก้าวร้าวต่อสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ทำให้คาปิบาร่ากลายเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนโยน และเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ถูกยกย่องว่ามีความเป็นมิตรกับผู้คนมากที่สุด ตัวที่ 7 วาฬหลังค่อม วาฬหลังค่อมเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลที่มีขนาดใหญ่มาก แต่พวกมันขึ้นชื่อในด้านพฤติกรรมที่ไม่ก้าวร้าว และมักแสดงความอ่อนโยนต่อมนุษย์อย่างน่าประหลาดใจ วาฬหลังค่อมมีความอยากรู้อยากเห็นสูง พวกมันมักจะว่ายเข้าใกล้เรือสำรวจหรือเรือท่องเที่ยว และแสดงท่าทาง เช่นการกระโดดขึ้นเหนือน้ำหรือการโบกครีบใหญ่เพื่อโต้ตอบกับมนุษย์ กรณีที่น่าทึ่งที่สุด คือพฤติกรรมการปกป้องมนุษย์ของวาฬหลังค่อม นักวิทยาศาสตร์เคยบันทึกเหตุการณ์ที่วาฬขนาดใหญ่เข้าแทรกแซงและช่วยนักดำน้ำให้รอดพ้นจากการโจมตีของฉลาม การกระทำนี้ชี้ให้เห็นว่าพวกมันไม่เพียงแต่ไม่เป็นภัยต่อมนุษย์ แต่ยังมีความรู้สึกของการปกป้องต่อสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ในทะเลทำให้วาฬหลังค่อมถูกมองว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่ใจดีแห่งมหาสมุทร ตัวที่ 8 สุนัข สุนัขเป็นสัตว์ชนิดแรก ๆ ที่ถูกนำมาเลี้ยง และอยู่ร่วมกับมนุษย์มายาวนานหลายหมื่นปี จนได้รับการยกย่องให้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ในประวัติศาสตร์ สุนัขมีระดับความเป็นมิตร และความผูกพันกับผู้ดูแลอยู่ในระดับสูง พวกมันมีความสามารถในการแสดงอารมณ์ที่ซับซ้อน เช่น ความรัก ความสุข และความภักดีต่อสมาชิกในครอบครัวมนุษย์ พวกมันมีความฉลาดทางสังคมสูง สามารถเข้าใจคำสั่ง น้ำเสียง และภาษาท่าทางของมนุษย์ได้ สุนัขไม่เพียงแต่ให้ความเป็นเพื่อนเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่สำคัญในการช่วยเหลืองานต่างๆ เช่น การบำบัดทางอารมณ์ การช่วยเหลือผู้พิการ และการค้นหาผู้ประสบภัย ความผูกพันที่แนบแน่น ความซื่อสัตย์ที่ไม่มีเงื่อนไข และความสามารถในการตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ของมนุษย์ทำให้สุนัขเป็นมาตรฐานสูงสุดของสัตว์ที่เป็นมิตรกับผู้คน ตัวที่ 9 โลมา โลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ว่าเป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาสูง และมีความเป็นมิตรกับมนุษย์อย่างมาก พวกมันมีความอยากรู้อยากเห็นเป็นพิเศษ และมักเข้าใกล้เรือหรือนักว่ายน้ำด้วยความสนใจ โลมามีชื่อเสียงด้านพฤติกรรมขี้เล่น พวกมันมักจะแสดงกายกรรมใต้น้ำ การกระโดด หรือการว่ายน้ำคู่ไปกับเรือเพื่อโต้ตอบกับมนุษย์ มีรายงานทางประวัติศาสตร์และทางวิทยาศาสตร์มากมาย ที่บันทึกถึงการที่โลมาเข้าช่วยเหลือมนุษย์ที่กำลังตกอยู่ในอันตรายในทะเล เช่น การป้องกันไม่ให้ฉลามเข้าใกล้ หรือการช่วยนำทางผู้ที่หลงทางกลับเข้าฝั่ง ความสามารถในการเรียนรู้ การสื่อสารที่ซับซ้อน และการแสดงความเมตตาต่อผู้คนทำให้โลมาเป็นตัวอย่างสำคัญของสัตว์ป่า ที่เต็มใจสร้างความผูกพันเชิงบวกกับมนุษย์ ตัวที่ 10 พยูน พยูนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลที่มีนิสัยอ่อนโยนมากที่สุดในกลุ่มนี้ พวกมันถูกเรียกว่าวัวทะเล เนื่องจากพฤติกรรมการกินหญ้าทะเลอย่างสงบ พยูนไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวต่อมนุษย์เลยแม้แต่น้อย พวกมันมีความอยากรู้อยากเห็นสูงมาก และมีความไว้วางใจในผู้คน พวกมันมักจะว่ายน้ำเข้าใกล้เรือหรือนักดำน้ำด้วยความสนใจอย่างเป็นมิตร ความผูกพันที่โด่งดังที่สุด คือกรณีของพยูนกำพร้าที่ถูกช่วยเหลือ และเลี้ยงดูโดยมนุษย์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิด และความเชื่อใจที่สัตว์ชนิดนี้มีต่อผู้ดูแล ซึ่งพวกมันจะจดจำผู้ที่ช่วยเหลือพวกมันได้ ความอ่อนโยน ความเชื่อง และความสงบตามธรรมชาติทำให้พยูนกลายเป็นสัญลักษณ์ของการอนุรักษ์ทางทะเล และเป็นสัตว์ที่สร้างความรู้สึกผูกพันให้กับผู้ที่ได้พบเห็นอย่างลึกซึ้ง ถือเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมิตรสูงสุดกับมนุษย์ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับเหล่าสัตว์ที่น่าทึ่งเหล่านี้ ทั้งวาฬหลังค่อมผู้ใจดี โลมาแสนฉลาด และพยูนผู้อ่อนโยน อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องจำไว้คือ สัตว์เหล่านี้หลายตัวเป็นสัตว์ป่า และควรปล่อยให้พวกมันใช้ชีวิตตามธรรมชาติ ไม่ว่าพวกมันจะดูเป็นมิตรแค่ไหน พวกเราไม่ควรเข้าไปรบกวน เข้าไปสัมผัส หรือพยายามจับสัตว์ป่าเด็ดขาด หากไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญ คอมเมนต์บอกเรานะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วพบกันใหม่ในตำนานบทหน้าที่นี่ Mythic Goat